โอ้โห ตัวของใหญ่เลย สวัสดีครับผมเดี๋ยว วันผมพาเข้าหมายเด็ดนะครับ ก็จะออกรกๆหน่อยนะครับหมายนี้ก็ บอกนะคำเดียวว่า รก มันเริ่มจะรกนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับหนูครับ มันเริ่มจะรกแล้วครับเสร็จไม่มีคนเข้ามาตี ถ้ามีคนเข้ามาตีก็ มันก็จะแบบ ไม่รกขนาดนี้ อืม โอ้โห ลุยไปหน่อย ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ไม่แชร์ไม่เป็นไรกดไลค์ให้หน่อยก็ยังดีครับผม โอ้โห มายังสวยเลย มีลูกปลาด้วย โหนี่ก็คันใหม่มาใช้นะครับ คันใหม่เลย คันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะ ไทเทเนียมนะ เฮ้ย โอ้โห ตัวของใหญ่เลย ชะโดว่าไม่รู้ น่าจะเป็นชะโดนะ ชะโดมั้ง โอ้โหชะโดดีนะไม่ขาด ว่าแล้วแปลกๆ ชะโดก็มา เจิมคันใหม่ เนี่ยครับเป็นคันของแอร์เกียร์นะครับไทเทเนียม ชะโดก็มา ผมถึงไม่รีบงัดนะครับเพราะว่าผมก็ ยังสงสัยอยู่ว่ามันเป็นชะโดหรือเปล่าชะโดจริงๆนะครับนี่ครับ กัดเม่นนะครับ ดีนะไม่ขาด ใสสวยเลยอะก็นะครับมันเป็นหมายต่อจากคลองครับเป็นคลองปากอ่าวปลามันก็เข้ามาได้ รู้เรื่องครับผม ก็ เป็นการเจิมคันใหม่ที่สวยงามมาก <laughs> กัดเม่นแคระนะครับ นี่ ดูดิ เต็มปากเลย นี่ครับก็ เป็นคันเดี๋ยวผมจะอ่านเวทให้ฟังนะครับ ก็นะครับเพิ่งได้มาเลย ก็ ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ ดูสเปคคันนะครับ ก็เป็นเวท แปดสิบเจ็ดนะครับ ยาวหกฟุตแปดนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็สวยนะครับ ไกด์ก็นะครับเป็นไทเทเนียมหมดเลย เหยื่อก็เม่นยางแคระนะครับ เจิมเจิม หมายแรกครับยามเช้าเลยครับฝนตกครับเช้าขี่รถมาก็ เปียกฝนนิดหน่อยนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็ฝนตกอยู่ อ๋อสวยงามเลยนะครับ ว่าแล้วต้องเป็นชะโดเพราะว่ามันมีวิ่งวิ่งนะครับก็เลยไม่เลยไม่รีบนะครับ นี่ครับ ผิดคิวครับผม ไปก็น่าจะโลครึ่งได้ครับ โอเคครับผมเห็นในกล้องดูเล็กๆนะครับแต่ว่าตัวจริงก็เล็กเหมือนเดิม นี่ครับ เจิมคันใหม่ครับผม กับชะโด สุดยอดครับผม